หัวข้อถัดไปเป็น Dalton's Law นะครับ เป็นกฎของดาลตัน กฎของดาลตันนะครับ ว่าด้วยเรื่องความดันย่อยนะ partial pressure อันนี้เขาก็พิจารณา ก๊าซที่ผสมกัน 2 ชนิดขึ้นไปนะครับ แล้วก็สถานะ นะ ก๊าซ2ชนิดขึ้นไป แล้วก็ พูดว่าไม่ state ตัวนี้ไม่ได้แปลว่า สถานะนะ state ตัวนี้เป็น verb แปลว่า พูดว่านะครับ states that นะครับ ก็ กฎของดาลตัน กฎของดาลตันเนี่ยบอกว่า ความดันรวมนะครับของ ก๊าซผสมเนี่ยนะ ก็จะเท่ากับผลรวมของ ความดัน ของก๊าซแต่ละตัวนะครับ ถ้าก๊าซแต่ละตัวนั้นเนี่ย separately occupy the space ก็คือ ถ้าก๊าซอยู่ใน บริเวณนั้นๆ หรืออยู่ในปริมาตรนั้นๆ อยู่ในที่ นั้นๆเนี่ย โดยไม่ผสมกันอ่ะ เข้าใจไหม คือก๊าซหลายๆชนิดมาอยู่ในพื้นที่หรือปริมาตรเดียวกันเนี่ยนะครับ อยู่ในบริเวณเดียวกันเนี่ย ผลรวม ความดันรวมนี่ก็คือความดันของความดันย่อยของก๊าซแต่ละตัวรวมกัน โดยที่ก๊าซนั้นน่ะมันแยกกันอยู่ นะครับ คือมันไม่ได้ละลายเข้าหากันนะ นึกออกนะครับ นี่มันจะว่าละลายก็ไม่ได้ มันไม่ได้ผสมกันกลายเป็นสารตัวใหม่อ่ะมันก๊าซมี3ชนิดอยู่ใน ที่ที่เดียวกันเนี่ย มันก็แยกกันอยู่เป็น3ชนิดนั่นแหละ แต่ว่ามันก็กระจายอยู่เต็มปริมาตรทั้งหมดทั้ง3ตัวใช่ไหม แต่ว่า3ตัวนั้นมันไม่ได้แบบ ทำปฏิกิริยาเคมีกันแล้วกลายเป็นก๊าซตัวใหม่อะไรมันก็ยังแยกกันอยู่เป็นก๊าซ3ตัวแบบนั้นแหละ นั้นลักษณะแบบนั้นแหละมันเรียกว่าผลรวมของความดันรวมเนี่ย เอาใหม่ความดันรวมเนี่ย ก็คือความดัน คือผล เอาใหม่นะ total pressure คือความดันรวมเนี่ยก็คือ ผลรวมของก๊าซ ของความดันย่อยของก๊าซแต่ละตัวรวมกันนะครับ ลองดู ตัวอย่างที่ 1.7 นะครับ